วันนี้ผมมาเที่ยวภูเก็ตนะครับ ตอนแรกผมก็คิดอยู่แบบ เอ๊ะ จะถ่ายคลิปแบบไหน จะทำอะไรดี เพราะผมไม่ได้เที่ยวมานานมาก คิดไม่ออก เพราะฉะนั้นผมก็ถ่ายทุกอย่างเลย อันนี้ใช้ได้ ลูกดอกนี้โดนที่ไหนในแผนที่ผมจะไปเที่ยวพรุ่งนี้ พร้อม ผมจะไปไหนบ้างโอ้ลุ้นเลย โอ้ภาคใต้ โอ้ มันโดนทะเล ไว้ใกล้สุด อันนี้ ภูเก็ต พรุ่งนี้ผมจะไปภูเก็ต อันนี้คือเพียงแค่อุปกรณ์กล้อง เราต้องเอาเสื้อผ้าไปด้วย มา เรามาเก็บ เกือบลืม Manly ด้วย <laughs> ห้ามลืมนะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ไปภูเก็ตครับ
ที่จะโหลดมีแค่สองใบนะ
ใช่ครับ แค่สองใบครับ ว้าวถึงแล้วนะครับ มีอะไรโคตรเท่ที่ทุกคนต้องเห็นนะครับ โรงแรมนี้ Novotel Phuket City ภูกิทรานะ โคตรเท่ ดูดูดูโคตรเท่เลย มีเตียง มีห้องนี้ และเท่สุดของเท่สุด เน่ แมนเล่โคตรเท่ แน่นอนนะครับ ใครเที่ยว ใครไปทำอะไรชีวิตประจำวันทำอะไรก็ตาม คุณต้องใช้ Manly เรามีปัญหานะครับ มันคืออย่างนี้ เมื่อกี้ผมเดินเข้ามา ผมมีกระเป๋าเยอะมาก เพราะตอนแรกในหัว ผมนึกว่าคลิปนี้ เฮ้ย ไม่ได้เที่ยวนานมาก ผมจะจัดคลิปท่องเที่ยวแบบโคตรเท่ คือผมไม่ได้มีโอกาสเดินทางตั้งแต่โควิดมา ไม่ค่อยได้เดินทาง ไม่มีคลิปท่องเที่ยว ผมก็เลยแบบอยากจะถ่ายภาพสวยให้แฟนครับ ผมก็เลยนี่ ผมเอาอุปกรณ์มันเรียกว่าโรนินนะครับ ไม่ใช่แค่นั้น ผมเพิ่งไปซื้อโดรนใหม่นะครับ นี่คือลำใหม่ล่าสุด ตั้งใจจะถ่ายภาพสวย แล้วไม่ใช่แค่นั้น ผมก็เอากล้องมา ผมซื้อเลนส์ใหม่ เพื่อคลิปนี้โดยเฉพาะเลนส์นี้คือแบบหน้าชัดหลังละลายแบบละลายเลย คือผมคิด เอ้ย ผมจะเอาคลิปเท่แนวแบบว่า โอ้ ภาพนี้แบบโลกมันโคตรสวย แต่พอผมถึงภูเก็ตแล้ว ผมคิดอยู่แบบ เอ๊ะ ไม่เอาอันนั้นดีกว่า ผมอยากจะเที่ยวแบบ สองสาม วันแบบแค่เน้นเที่ยวมีภาพบ้าง แล้วทีมงานจะมา มันคือครั้งแรกที่พวกเขามาภูเก็ตในชีวิต อันนั้นแหละผมจะถ่ายตอนที่ทีมงานมาถึงแล้ว แล้วเราไปเที่ยวทะเลป่ะ ตอนนี้หกโมงเช้านะครับ สิ่งแรกของวันนี้นะครับ จะไปเที่ยวเกาะมาภูเก็ตมันคือเกาะใหญ่ที่สุดในประเทศ แล้วก็ผมเลือก เอาโดรนแล้วก็กล้อง แต่ไม่ได้เอาอะไรอื่นเอานิดหน่อย เพราะว่าอยากเที่ยวมากกว่าป่ะลุย มาเที่ยวทะเลมันก็ไม่รู้จะทำอะไร เห็นสาวๆเขาก็ต้องแบบหวานๆ slow motion วิ่งบนหาดใช่ไหมอ่ะ เดี๋ยวเราจัดให้
あいうえおかししたかきくけこんなにもさしすせソフトクリーム。
พ่อเกลียด <laughs> รู้สึกผิดธรรมชาติ มาเที่ยวหาดนะครับ มันรู้สึกดีมาก นี่คือครั้งแรกที่มาเที่ยวแบบเที่ยวจริงๆ ตั้งแต่โควิดมาสองปีครึ่ง รู้สึกโคตรดีที่จะออกมาเจอธรรมชาติ ตอนนี้ขณะที่เรารอรถเราจะถ่ายภาพนิ่งแบบ photo shoot แบบเท่ๆหล่อๆกวนๆนี่นี่นั่งก่อน ต้องทำท่าแบบนี้ ตอนเช้าแล้วนะครับ ทั้งทีมมาแล้วนะครับ และเราจะเข้าในป่าและเล่น zipline อยากให้ทุกคนเอาชนะความกลัวนะครับ โอ้โหตื่นเต้นมาก ในวันนี้เรามีใครบ้าง
June
Shopee โคตรนายครับผม
ไหน
เพียววิ
บอลครับ
บอลลี่
Forever.
เนติ
My Mate Nate
เราไม่ได้แค่เล่น zipline นะครับ แต่ว่ามีเรียกว่าอะไรบันได บันไดลิงแบบหมุนขึ้นขึ้นขึ้นดู
หัวใจเริ่มเต้นตึกตึกตึกแล้ว
ไม่เอา ไม่เอาอย่างนี้
โอ๊ยใจเย็น
ระวังต้นไม้ แต่อ้าวผมขอโทษ